สวัสดีครับเรียนครับขอต้อนรับเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาเคมีอันสนุกสนานนะครับเรียนครับ นี่ครับก่อนที่จะเข้าไปเรียนอะไรต่อมีอะไรครูใครขอแนะนำนิดหนึ่งก่อนนะครับแนะนำว่าก่อนเรียนให้เรียนไปหากระดาษสีสวยๆปากกาสีสวยๆเอามาหลายๆแท่งด้วยครับเรียนครับเพราะว่าประเดี๋ยวเรียนไปเราก็จะค่อยๆจดสรุปเนื้อหาแบบนี้ตามก้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องจดนะครับตอนนี้ให้เรียนไปเตรียมกระดาษไปเตรียมปากกาสีสวยๆมาสักโหลหนึ่งนะครับเรียนครับเอาหลายๆสีเดี๋ยวเรียนไปค่อยจดตามก้นไปเอ้าพอสวิดีโอไว้หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วไปหากระดาษมาไปหาปากกาสีสวยๆมาเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับเรียนครับ แล้วถ้าหากว่าใครได้กระดาษได้ปากกามาแล้วยังไม่ต้องจดนะครับยังไม่ต้องลอกไอ้นี่นะครับเขียนเฉพาะชื่อบทใส่ตรงกลางกระดาษไปก่อนนะครับเอาแต่ชื่อบทอย่างเดียวใส่ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวเรียนไปค่อยจดเนื้อหาพวกนี้ตามไปทีละเล็กทีละน้อยแต่ตอนนี้เอาแต่ชื่อบทใส่ตรงกลางกระดาษรอไว้เน้นสวยงามเน้นสวยงามเอาให้เวลาไปหามาไปเตรียมมาแล้วเขียนชื่อบทใส่ตรงกลางไว้ก่อนนะครับ เอาไปหาเลยครับไปหาเลย เอาละครับหากระดาษกระเดี่ยวปากกงปากกาสีมากันได้หรือยังครับแล้วถ้าหามาได้แล้วก็เขียนชื่อบทเนี่ยนะครับใส่ตรงกลางกระดาษรอไว้เลยครับเรียนครับเขียนยังเขียนยังใครยังไม่ได้เขียนเอาเขียนเสียด่วนเลยนะครับ เขียนเสร็จแล้วมาเราจะเข้ามาสู่บทที่1ครับบทที่1จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยและทักษะในการปฏิบัติการเคมีครับเรียนครับหัวข้อที่1ครับจะเป็นเรื่องความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีครับเรียนครับหัวข้อที่1นะครับเป็นเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่อง safety ครับรบกวนนะครับหนูเขียนไอ้อย่างเงี้ยนะครับแทนหัวข้อที่1วาดรูปอย่างเงี้ยนะครับใช้เป็นหัวข้อที่1นะครับเอาวาดไปวาดไปนะครับยังไม่ต้องเข้าใจอะไรนะวาดไปนะครับและนี่คือหัวข้อที่1นะครับเรื่องความปลอดภัยในการใช้สารเคมีครับ วาดอย่างนี้ฮะวาดแบบนี้เลยครับหนูนะเอาสวยงามว่านะครับเน้นสวยงาม เอารูปภาพอันนี้มันเล็กไปครูขยายใหญ่ให้ละกันนะครับหัวข้อที่1นะครับเป็นเรื่องความปลอดภัยในการใช้สารเคมีครับเป็นเรื่องของ safety ครับเรียนครับ วาดสวยๆนะครับ วาดเสร็จแล้วมาดูเนื้อหาสาระกันหน่อย เรียนครับเดี๋ยวเนี่ยนักเรียนจะได้ไปนั่งทำการทดลองเกี่ยวกับสารเคมีเยอะแยะมากมายนะครับสารเคมีบางตัวเนี่ยมันก็อันตรายเพราะฉะนั้นก่อนที่หนูจะไปนั่งเล่นสารเคมีพวกนี้มันก็ต้องมามีความรู้พื้นฐานกันสักหน่อยหนึ่งก่อน ความรู้พื้นฐานอย่างแรกเลยนะครับที่ต้องรู้ก็คือการอ่านฉลากข้างขวดสารเคมีครับ ขวดสารเคมีแต่ละขวดนี่เขาจะมีฉลากนะครับติดเอาไว้ข้างๆรูปร่างหน้าตาฉลากมันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบเนี้ย ทีนี้ไอ้ฉลากที่อยู่ข้างขวดเนี่ยนะครับเรียงครับมันก็จะบอกข้อมูลเบื้องต้นของสารเคมีนั้นๆแล้วข้อมูลที่เขาบอกในฉลากโดยทั่วไปจะมี4ส่วนครับมีอยู่4ส่วน ส่วนที่1นี่อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ส่วนที่1เนี่ยมันจะบอกชื่อของสารเคมีนั้นๆอย่างเช่นไอ้สารเคมีขวดนี้ก็ชื่อกลูตาราลดีไฮด์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับส่วนที่1นี่จะบอกชื่อสารเคมีเฮ้ยยังไม่ต้องจดไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องจดดูเฉยๆก่อนนะครับดูเฉยๆก่อน เอาส่วนที่1นี่บอกอะไรนะหนูนะอีกทีส่วนที่1นี่บอกชื่อสารเคมีนั้นๆนะครับ ส่วนที่2นี่อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ส่วนที่2เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกอันตรายบอกให้รู้ว่าสารเคมีนี่มีอันตรายอะไรมีอันตรายแบบไหนเนี่ยส่วนที่2จะบอกเฮ้ยยังไม่ต้องจดยังไม่ต้องจดดูไปเฉยๆส่วนที่2บอกอันตรายส่วนที่3นี่อยู่ตรงนี้ ส่วนที่3เนี่ยมันจะบอกข้อที่พึงระวังเบื้องต้น อย่างเช่นเขาอาจจะบอกว่าไอสารละลายอันนี้ มันกัดก่อนนะสูดดมเข้าไปอาจจะเวียนหัวอาจจะอาเจียนถ้าหากว่าใครโดนหยดใส่มือก็ต้องรีบล้างน้ำอะไรทำนองเนี้ยเขาจะบอกที่ตรงเนี้ยนะฮะบอกข้อควรระวังข้อควรปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ยบอกที่ส่วนนี้นะครับที่ส่วนที่3และส่วนที่4ตรงนี้ครับส่วนที่4นี้จะบอกข้อมูลผู้ผลิตอย่างนี้ก็บอกให้รู้ว่าผลิตโดยบริษัท NPF บริษัทสิงโตเมโทเฮาอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันจะบอกข้อมูลผู้ผลิตครับ เนี่ยครับฉลากสารเคมีเนี่ยมันจะมีอยู่4ส่วนแต่ละส่วนก็จะบอกข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับ ทบทวน ส่วนที่1นี่บอกอะไรครับส่วนที่1บอกอะไรบอก ชื่อผลิตภัณฑ์บอกชื่อสารเคมี ส่วนที่2ตรงนี้บอกอะไรส่วนที่2บอกอันตรายเป็นสัญลักษณ์บอกว่ามันอันตรายอะไรส่วนที่3ตรงนี้บอกอะไรบอก ข้อที่ควรจะระวังเบื้องต้นและส่วนที่4สุดท้ายนี่บอกข้อมูลผู้ผลิตโอเคนะครับเนี่ยครับอีกทีส่วนที่1บอกอะไรครับส่วนที่1นี่บอกชื่อ ส่วนที่2นี่เป็นสัญลักษณ์บอกอันตรายส่วนที่3บอกข้อควรระวังเบื้องต้นส่วนที่4สุดท้ายอันนี้บอกข้อมูลผู้ผลิตโอเคนะครับเรียงครับ เอ้ารบกวนหนูวาดรูปอันนี้ต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับ บางคนบอกโอ้ยตายลุงจะวาดไงอยู่นี่วาดคร่าวๆก็พอครับไม่ต้องวาดเป๊ะขนาดนี้หรอก อย่างเช่นข้อมูลนี้หนูก็อาจจะเขียนบอกมันอาเจียนมันกัดมือพอแล้วนะครับพอแล้วชื่อนี้ก็เขียนตัว G ตัว L ตัว U เขียนยึกๆเขียนเป็นจุดๆๆก็ได้นะครับ สื่อความหมายให้มันเข้าใจไม่ต้องเก็บรายละเอียดแต่ให้มันเข้าใจภายในเขียนย่อๆพอนะครับคร่าวๆก็พอ เอ้าลงมือวาดครับให้เวลา2 นาทีเอ้าลุย ในขณะที่วาดไปก็ให้มีสติมีสมาธินะครับนึกไปด้วยครับ ไม่ใช่ว่าวาดไปใจก็ลอยไปหาอินสตาแกรมไปหาเฟซบุ๊กเมื่อตอนนี้มีใครทักกูมามั่งยังวะเอ้ยใจลอยแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับวาดไปก็ต้องให้รู้ตัวนะครับว่ากำลังวาดอะไรกำลังเขียนอะไร แต่ละส่วนมันบอกอะไรนึกไปด้วยนะครับ ไม่ต้องเป๊ะครับหนูไม่ต้องเป๊ะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างช่างมันถือเป็นศิลปะใช้สีสันหลากสีให้มันสวยงามครับเอาศิลปะเข้าช่วยนะครับ วาดเลยครับเรียนครับวาดเลยวาดสวยๆนะครับใครไม่วาดเดี๋ยวครูจะยื่นมังเงกออกจอไปเคาะหัวปกๆนะครับ วาดไปก็ให้นึกไปด้วยนะครับว่าไอ้แต่ละส่วนนี้มันบอกอะไรนะครับ ทีนี้ครับเรียนครับครูขออนุญาตขยายความอีกหน่อยนึงนะครับในส่วนที่เป็นสัญลักษณ์บอกอันตรายเนี่ยนะครับเรียนครับมันก็จะเป็นรูปเป็นสัญลักษณ์และไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันก็จะมีอยู่หลายระบบครับหลายแบบนะครับ แต่ไอ้ที่เรานิยมใช้กันจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ระบบฮะสัญลักษณ์พวกนี้นะครับมี2ระบบ ระบบแรกนั่นเขาเรียกว่าเป็นระบบ GHS ครับ Globally Harmonized System นะครับเรียนครับ ระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นรูปภาพนะครับเป็นรูปภาพอยู่ในกรอบสีแดงๆอย่างเงี้ยครับเรียนครับและไอ้รูปภาพแต่ละรูปเนี่ยมันก็จะสื่อความหมายมันก็จะบอกความหมายยกตัวอย่างเช่นไอ้รูปภาพอันนี้เนี่ยก็จะบอกให้รู้ว่าสารเคมีตัวนี้เนี่ยมันติดไฟง่ายนะครับลุกเป็นไฟพลุบพลับพลุบพลับได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็มีอีกหลายรูปนะฮะไอ้ระบบ GHS เนี่ยนะครับมีอีกหลายรูป เฮ้ยรูปแบบนี้รูปแบบนี้หยดใส่มือเป็นฟองฟู่ฟู่หยดใส่เหล็กเป็นฟองฟู่ฟู่ไอ้รูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่าสารเคมีตัวนี้เป็นสารกัดกร่อนนะครับหยดใส่มือกัดมือหยดใส่เหล็กกัดเหล็กไอ้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับระบบ GHS ครับเป็นรูปภาพและแต่ละรูปก็จะบอกอันตรายสื่อความหมายกันอย่างนี้ เอ๊ะแล้วถ้ารูปอย่างนี้มันหมายถึงอะไรหนูลองเดาสิลองเดาสิไอ้รูปอย่างนี้นี่บอกอันตรายอะไรมันสื่ออะไร รูปแบบนี้บอกว่า ไอ้ตรงโน้นบอกเป็นพลังงานชีวิตในเกมบอสฆ่าไม่ตายโอ้ยพวกบ้าเกมนะครับไอ้รูปอย่างนี้นี่บอกให้รู้ว่าสารเคมีตัวนี้มีอันตรายต่อสุขภาพนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วรูปอย่างเงี้ยรูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่าสารเคมีตัวนี้มีอันตรายถึงตายนะครับกินแล้วอาจตายนะครับระวังเจอรูปอย่างเงี้ยระวังแล้วรูปอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยบอกอะไร รูปอย่างเงี้ยบอกให้รู้ว่าสารเคมีอันเนี้ยอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เนี่ยครับรูปภาพแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรูปบอกอันตรายในระบบ GHS ครับเรียนครับแต่ละรูปก็จะสื่อความหมายอย่างนี้ อีกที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  ไอ้รูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่าอะไรนะรูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่าไวไฟนะฮะติดไฟง่ายรูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่า มันกัดกร่อนกัดมือกัดไม้กัดเหล็กนะครับรูปอย่างนี้บอกให้รู้ว่าอันตรายต่อสุขภาพไอ้อย่างนี้บอกว่าอันตรายถึงตายรูปอย่างนี้บอกว่าอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเนี่ยครับสัญลักษณ์บอกอันตรายระบบที่1ครับเรียกว่าเป็นระบบ GHS ครับเรียนครับ รบกวนวาดรูปไปอีกเอาครูให้เวลา2 นาทีวาดซะโดยดี วาดสวยๆช้าๆไม่ต้องรีบวาดไปให้จำไปนะครับ บางคนก็บอกก็ในหนังสือก็มีในชีตก็มีแล้วจะให้วาดทำไม อุ้ยถ้าหนูไม่ยอมวาดเดี๋ยวมันก็ลืมก่อนจะสอบไปนั่งอ่านหนังสืออ่านจนตายก็ไม่ค่อยจำโอ้ยเด็กสมัยนี้สมาธิสั้นอ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องครับอ่านจนตายก็ไม่จำครับ แต่ถ้าหนูค่อยๆวาดอย่างมีสตินะเน้นความสวยงามเอาปากกาสีค่อยๆวาดนะ แล้วในขณะวาดก็นึกตามไปหนูจะจำทันทีครับจะจำทันทีนี่ที่ครูให้หนูทำเนี่ยคือเคล็ดลับของการเรียนให้เก่งนะจะเรียนจนเป็นหมอเป็นวิศวกรต้องเรียนแบบนี้ครับ จะไปเรียนแบบโบราณมันไม่ได้ครับจะมาเอาแบบจดไว้ในหนังสือแล้วเอาหนังสือไปอ่านไม่ได้แล้วครับมันไม่จำครับอ่านไม่รู้เรื่องต้องค่อยๆบรรจงวาดวาดจะมีสติสวยงามแล้วหนูจะจำเลยครับ และเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดก็จะเก่งเลยนี่ที่สอนให้นี่คือเคล็ดลับของการเรียนเก่งเลยนะเอาวาดเสียวาดเสียเหลือเวลาน้อยแล้วนะครับ วาดคร่าวๆก็พอครับเรียนครับไม่จำเป็นต้องให้มันสวยงามเป๊ะๆนะครับเอาศิลปะว่านะครับเอาสวยงาม เบี้ยวหน่อยก็ช่างมันนะครับ วาดแล้วหนูจะจำครับ ก่อนจะสอบนี่แทบไม่ต้องอ่านหนังสือหนังหาเลยครับเพราะมันจำเห็นปุ๊บก็จำได้ปั๊บแต่ต้องวาดเองนะต้องวาดเอง และถ้าหากว่าวันหลังมันลืมหนูไม่จำเป็นต้องมานั่งอ่านหนังสือก็ได้ก็เอารูปภาพเก่าเนี่ยไปลอกไปวาดซ้ำใหม่อีกรอบนึงมันจะชดเชยทดแทนการอ่านหนังสือได้เป็นเล่มๆเลยครับนี่ครับ และไอ้สัญลักษณ์ที่ผ่านไปชุดแรกนั้นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ในระบบ GHS นะครับเป็นระบบแรกครับ ทีนี้ครับไอ้สัญลักษณ์บอกอันตรายเนี่ยที่นิยมใช้ตรงเนี้ยมันมีอีกระบบหนึ่ง อีกระบบหนึ่งนั้นเรียกว่าเป็นระบบ NFPA นะครับเรียนกับ NFPA ย่อมาจากนะฮะ National นะครับ Fire Protection Associate นะครับ NFPA ครับ ไอ้ระบบแบบนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วแบ่งเป็น4ช่องแต่ละช่องก็จะเป็นสีสีซึ่งก็มีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีขาวอย่างเงี้ยครับเรียนครับถ้าเห็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยบอกอันตรายเหมือนกันนะฮะบอกอันตรายเหมือนกันแต่เป็นระบบใหม่ครับเรียกว่าเป็นระบบ NFPA นะครับเรียนครับเอ้ารบกวนวาดก่อนเลยครับนี่ระบบที่2นะครับ แล้วเขียนสีให้ถูกนะครับมีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีขาวนะครับเขียนสีให้ถูกนะครับ ทีนี้ครับไอ้สีแต่ละสีเนี่ยนะครับมันจะบอกอันตรายคนละอย่างนะครับเรียนครับสีเหลืองเนี่ยมันจะบอกความไวในการเกิดปฏิกิริยานะครับส่วนสีแดงเนี่ยมันจะบอกติดไฟง่ายหรือติดไฟยากสีน้ำเงินเนี่ยมันจะบอกอันตรายต่อสุขภาพมากหรือน้อยสีน้ำเงินจะบอกอันตรายต่อสุขภาพสีแดงบอกติดไฟง่ายหรือยากสีเหลืองนี่จะบอกไวต่อปฏิกิริยามากหรือน้อยนะครับเรียนครับ เหลืองไวต่อปฏิกิริยาแดงติดไฟง่ายยากสีน้ำเงินอันตรายสุขภาพนะครับหนูจำเอาแต่ตัวหน้าก็ได้ครับจำเอาแต่ตัวหน้าก็ได้นะฮะเหลืองแดงน้ำเงินไวไฟสุกเหลืองแดงน้ำเงินไวไฟสุกนะฮะไวไฟสุกเหลืองแดงน้ำเงินนะครับอ้าวจดไปแล้วก็ท่องตามไปเลยนะครับว่าไอ้แต่ละสีเนี่ยมันบอกอะไรนะครับ ทีนี้ครับเรียนครับในช่องสีเหลืองแดงน้ำเงินเนี่ยนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างในนะครับไอ้เลขที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะมีตั้งแต่0ถึง4บอกความรุนแรงบอกความน้อยความมากครับเรียนครับ ยกตัวอย่างเช่นสีน้ำเงินที่บอกอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าข้างในสีน้ำเงินเป็นเลข0ก็หมายความว่า ไม่อันตราย แต่ถ้าหากว่าเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4ก็แสดงว่ามันอันตรายต่อสุขภาพหนักขึ้นหนักขึ้น ถ้าเป็นเลข4แล้วก็โอ้ยอันตรายสุดๆอาจจะถึงตายได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่อยู่ข้างในนี่บอกความรุนแรงนะครับถ้า0ก็คือไม่รุนแรงแต่ถ้าเพิ่มเป็น1 2 3 4ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ช่องสีแดงไอ้นี่บอกติดไฟง่ายหรือยากถ้าเป็นเลข0ก็แสดงว่าไม่ติดไฟ แต่ถ้าเพิ่มเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4โอ้ยถ้าเป็นเลข4แล้วก็แสดงว่าติดไฟง่ายโคตรๆเหมือนน้ำมันอะพึบพับพึบพับเลยถ้าเป็นเลข4นะครับติดไฟง่ายโคตรๆรุนแรงรุนแรงถ้าเป็นเลข0ก็คือไม่ติดไฟอย่างนี้เป็นต้น สีเหลืองครับสีเหลืองนี่บอกความไวในการเกิดปฏิกิริยาถ้าเป็นเลข0ก็คือไม่เกิดปฏิกิริยา เอาไปใส่อะไรก็ไม่ทำปฏิกิริยาแต่ถ้าเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4แสดงว่าเกิดปฏิกิริยารุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ เนี่ยครับในช่องสีน้ำเงินแดงเหลืองจะมีเลขกำกับถ้าเป็นเลข0ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเพิ่มเป็น2 3 4สูงสุดคือ4นะครับก็คือมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เรียกครับไอ้ที่ครูเขียนรายละเอียดนี่หนูไม่ต้องจดนะครับเนี่ยไม่ต้องจดนะฮะครูเขียนให้หนูรู้เฉยๆครับว่าเลข0น่ะคือไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเพิ่มเป็น2 3 4แล้วมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆของแต่ละสีโอเคนะครับหนูจดแค่นี้พอแล้วครับจดแค่นี้พอฮะเลข0น้อยถึง4ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจดแค่นี้พอส่วนไอ้พวกนี้ไม่ต้องนี่ไม่ต้องนะครับเยอะไปจดไปก็ไม่ใช่จะมีสาระนะครับ จดแค่นี้พอครับอ้าวจดเลยใครยังไม่ได้จดจดเสียใครจดแล้วทำให้มันสวยกว่าเก่านะครับ ส่วนไอ้ช่องสีขาวเนี่ยครับมันจะเป็นสัญลักษณ์นะฮะบอกข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมครับเนี่ยช่องสีขาวข้างล่างนะฮะบอกข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นถ้าไอ้ช่องสีขาวเนี่ยเขียนเป็น W แล้วมีขีดถ้าช่องสีขาวๆเนี่ยเป็น W แล้วมีขีดหมายความว่าห้ามถูกน้ำนะเอาไปโดนน้ำไม่ได้นะครับถ้าในช่องสีขาวเขียนเป็นตัว ACID ก็แสดงว่ามันเป็นกรดมันเป็นกรดนะครับไอ้สีขาวนี่จะบอกข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างไม่สำคัญนะฮะไอ้ตัวนี้ไม่สำคัญอะไร ไม่ต้องจดไอ้ตรงนี้ก็ได้จดแค่บอกให้รู้ว่าเป็นข้อมูลพิเศษก็พอแล้วนะครับเอาแต่เมนหลักๆสำคัญสำคัญก็พอนะครับจดเสีย และอันที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ NFPA นะครับอันที่หนึ่งนะระบบ GHS นะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่อยู่ในส่วนที่2ครับสัญลักษณ์ที่ส่วนในส่วนที่2มี2แบบ บอกอันตรายคนละวิธีนะครับจดสวยๆนะครับ มาลองมาทำข้อสอบกันสักหน่อยครับเรียนครับเอาบนจอโจทย์มาแล้วหนูลองตั้งสติมีสมาธิอ่านโจทย์นะครับแล้วเลือกช้อยที่ผิดนะฮะเลือกช้อยที่ผิดมา1อันครับ เรียนครับข้อเนี่ยเขามีสัญลักษณ์มาให้แล้วถามว่าจากไอ้สัญลักษณ์ที่เห็นเนี่ยช้อย1 2 3 4 5ข้อใดผิดเอาข้อที่ผิดนะครับเขาถามข้อไหนผิดนะครับ เรียนครับเขามีสัญลักษณ์มาให้และไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันบอกอะไรวะ เอาเมื่อกี้ถ้าใครวาดรูปไปนี่ก็พอจะจำได้แหละ สัญลักษณ์อย่างนี้บอกให้รู้ว่า ติดไฟง่ายใช่ไหมครับสัญลักษณ์เนี่ยไวไฟนะครับติดไฟง่าย สัญลักษณ์อันที่สองอันนี้บอกให้รู้ว่า อันตรายถึงตายเลยนะครับหัวกะโหลกควายนี่อันตรายถึงตายนะครับ สัญลักษณ์ข้างล่างนี้บอกว่าอันตรายต่อสุขภาพนะครับอันตรายต่อสุขภาพนะครับเรียนครับนี่สัญลักษณ์อันที่ข้างล่างนะอันที่3นะฮะ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้จดแฮะไม่ได้จดมันคืออะไรวะสัญลักษณ์นี่คืออะไรวะสัญลักษณ์อันนี้บอกให้รู้ว่า ไอภาชนะที่บรรจุเนี่ยข้างในมันจะเป็นแก๊สอัดความดันนะครับแก๊สที่อัดความดันอาจจะเป็นถังแก๊สครับเนี่ยครับเป็นแก๊สอัดความดันเนี่ยลูกกระบอกสูบอย่างเงี้ยนะครับเป็นแก๊สอัดความดัน เนี่ยครับจากสัญลักษณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะบอกอะไรพวกเนี้ย เอาทีนี้เขาถามว่าช้อย1 2 3 4 5เนี่ยถามว่าข้อไหนผิดนะหนูข้อไหนผิดนะ ข้อ1ติดไฟง่าย ใช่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 ติดไฟง่ายนี่ใช่ ข้อ2อันตรายต่อสุขภาพใช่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 ข้อ3อาจถึงตายอาจถึงตายใช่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 ข้อที่4เป็นสารกัดกร่อนอันนี้ไม่มีรูปภาพบอกว่าเป็นสารกัดกร่อนเลยนะครับไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้ออะไรครับข้อ4ครับโอเคนะครับ ไอ้โจทย์ข้อนี้นี่ใช้ความจำครับ ถ้าหากว่าใครเรียนแบบท่องท่องท่องเนี่ยเดี๋ยวก็ลืมครับสอบตกครับลืมไปก็สอบตกแต่ถ้าหนูเรียนแล้วค่อยๆวาดรูปไปค่อยๆจดไปมันจะจำแม่นกว่าและเวลาไปอยู่ในห้องสอบอะหนูเห็นปุ๊บตอบปั๊บง่ายครับง่ายเนี่ยที่ครูสอนให้นี่คือเคล็ดการเรียนเก่งนะครับ วันนี้เนี่ยมันเน้นสอนเคล็ดในการเรียนวิธีการเรียนที่จะทำให้เก่งนะครับเนื้อหาสาระมันไม่ค่อยมีอะไรอะบทเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูต้องเน้นนอกเหนือจากเนื้อหาสาระคือกระบวนการเรียนวิธีการเรียนต้องเรียนไปวาดรูปไปตามนี้ครับเรียนครับเอาเคลียร์กันซะหน่อย และที่ผ่านไปนั้นเนี่ยก็เป็นหัวข้อความปลอดภัยในการใช้สารเคมีนะครับและอย่างแรกเลยครับที่ต้องรู้ก็คือการอ่านฉลากสารเคมีนะครับก็ต้องอ่านให้เป็นอ่านยังไงก็อย่างเช่นที่ครูพูดเอาไว้ตอนก่อนหน้านะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้สารเคมีเนี่ยนะครับหนูยังจะต้องมารู้จักเครื่องมือที่จะใช้ในห้องปฏิบัติการด้วยครับเองครับ ในห้องทดลองเนี่ยนะครับมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายชนิดหลายอย่างครูก็หยิบเอามาที่จะได้ใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับเอามาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง เอ้า เครื่องมือชิ้นแรกนะครับเขาเรียกว่าเป็นบีกเกอร์นะครับบีกเกอร์อันนี้ใช้ตวงปริมาตรใช้วัดปริมาตรนะครับเรียนครับรบกวนหนูวาดรูปไปสักหน่อยนะหนูเนาะ บางคนยังอ่านชื่อไม่ถูกเรียกชื่อไม่ถูกนะครับไอเนี่ยเขาไม่ไออย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ถ้าหนูวาดภาพไปตั้งสติวาดไปมันจะจำครับและไปอยู่ในห้องแลบห้องทดลองมันจะได้ใช้ถูกเรียกชื่อถูกนะครับ วาดคร่าวๆก็พอครับไม่จำเป็นต้องเป๊ะแบบวาดการ์ตูนนะครับ เครื่องมืออันนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะครับ อันที่สองครับอันที่สองนี่เขาเรียกว่าเป็นขวดรูปกรวยหรือขวดชมพู่ขวดรูปชมพู่นะครับ Erlenmeyer flask นะครับเรียงครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะเหมือนผลชมพู่จริงๆนะฮะ เอาวาดไปวาดไปเหมือนวาดการ์ตูนนะครับไม่ต้องเป๊ะหรอกนะครับ ขวดรูปกลวยมันเป็นกลวยจริงๆ ถ้าหากว่าใครมีเวลาก็เอาสีระบายเข้าไปด้วยก็ได้ฮะ บางคนบอกว่าไร้สาระโอ้ยในขณะที่หนูกำลังระบายหนูจะมีสมาธิถ้าหนูนั่งจ้องอ่ะใจลอยสมาธิไม่มีแต่ถ้าเอาปากกาสีวาดไปนะครับว่ามีสมาธินะมันจำนะและเรียนเก่งนะ อันที่สามครับอันที่สามนี่ก็เรียกว่าเป็นกระบอกตวงนะครับก็เป็นกระบอกจริงๆนะฮะเป็นกระบอกเนี่ยจริงๆมีฐานด้วยนะเอาไว้ตวงวัดปริมาตรเหมือนกันครับเอาวาดไปครับ อันที่สี่ครับอันที่สี่นี่เขาเรียกว่าปิเป็ดนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆหลอดแก้วนะครับเป็นหลอดแก้วอันนี้เอาไว้ดูดสารเคมีขึ้นมานะครับก็เอากระเป๋อลมนะครับเอากระเป๋อลมนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้บีบกระเป๋อนะครับแล้วก็ดูดสารเคมีขึ้นมาตรงนี้นะฮะเอาปากนี่จุ่มสารเคมีก็จะดูดสารเคมีขึ้นมาตรงนี้ ก็ใช้ ดูดสารเคมีขึ้นมาตามปริมาตรที่เราต้องการนะครับไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นปิเป็ดนะครับเอาวาดไป บางคนก็นึกในใจนะครับมีแต่ปีเป็ดแล้วปีไก่มีไหมโอ้พวกนี้ ครูรู้แหละในใจพวกเธอคิดอะไรรู้หมด บางคนได้ยินปีเป็ดปั๊บมานึกถึงปีไก่ต่อโอ้ไรสาระ อันถัดไปครับอันถัดไปนี่เรียกว่าบิวเรตบิวเรตนี่คล้ายๆกระบอกตวงครับคล้ายๆกระบอกตวงแต่ข้างล่างนี่มันจะมีก๊อกฮะคล้ายๆก๊อกน้ำคล้ายๆก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำนี่ปิดเปิดได้เวลาจะใช้เราก็ใส่สารเคมีเข้าไปข้างในเหมือนกระบอกตวงครับใส่สารเคมีเข้าไปแล้วอยากจะใช้ก็เปิดก๊อกให้สารเคมีมันหยดลงมาข้างล่างติ๊งติ๊งติ๊งหยดลงมาข้างล่างอยากใช้ปริมาตรเท่าไหร่เขาก็มีขีดบอกขีดวัดนะครับอย่างนี้เรียกว่าเป็นบิวเรตนะครับบิวเรต คราวนี้ช่วงนี้นี่อาจจะช้านิดนะครับเพราะจะต้องค่อยๆบรรจงวาดแต่ยิ่งช้ายิ่งจำครับยิ่งช้ายิ่งจำถ้าไปไวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมอีกแล้วเพราะฉะนั้นตั้งสติค่อยๆวาดไปนะครับไม่ต้องใจร้อนหนูไม่ต้องใจร้อน ถัดไปครับถัดไปนี่เขาเรียกว่าเป็นขวดกำหนดปริมาตรขวดตวงนะครับอันนี้ก็เป็นขวดเลยนะฮะขวดเลยแต่ละขวดก็จะมีปริมาตรเฉพาะเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ใช้ตวงวัดปริมาตรสารเคมีเหมือนกันครับนี่ครับเอาก็วาดไป ขวดกำหนดปริมาตรขวดตวงนะครับ โอ้ยอันนี้ครูใส่ให้มาตั้ง5 6 อัน7 อันหนูก็วาดสักอัน2 อันก็พอนะครับไม่ต้องเป๊ะนะไม่ต้องเป๊ะให้มันรู้ให้มันสื่อความหมายเข้าใจก็พอละนะครับ ไอ้เครื่องมือพวกนี้นะครับใช้ในการวัดปริมาตรทั้งนั้นเลยนะครับใช้วัดปริมาตรล้วนๆเลยนะครับที่เห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเรียนครับ ทีนี้ครับมันมีเครื่องมือที่ใช้วัดมวลอีกครับเครื่องมือที่ใช้วัดมวลก็ยกตัวอย่างเช่นตาชั่งแบบคานนะครับแบบคานอันนี้หนูก็เคยเห็นกันมาบ่อยๆตั้งแต่ม.ต้นอีกอันก็คือตาชั่งไฟฟ้าอันนี้ก็เสียบปลั๊กไฟเอาวัตถุวางไว้ข้างบนมันก็จะมีตัวเลขบอกเลยนะฮะหนักเท่าไหร่นี่มีตัวเลขบอกตรงนี้เลยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตาชั่งไฟฟ้านะครับเอาก็วาดไปไอ้พวกนี้ใช้วัดมวลครับเนี่ยครับในพวกนี้ใช้วัดมวลนะครับวัดมวลไอ้ข้างบนนี่ใช้วัดปริมาตรนะครับ และไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่หนูจะได้เจอบ่อยๆจะได้ใช้บ่อยๆในห้องปฏิบัติการนะครับตอนนี้ก็แนะนำให้รู้จักเฉยๆครับส่วนวิธีการใช้นั่นเดี๋ยวหนูไปดูในห้องทดลองจริงๆเลยฝึกใช้กันจริงๆเดี๋ยวคุณครูจะสอนว่าใช้กันยังไงนะครับไปเล่นของจริงฝึกกันจริงๆเลยนะครับมาอธิบายตรงนี้ก็เสียเวลาเปล่านะครับ เนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยต้องรู้จักฉลากต้องรู้จักเครื่องมือนะครับว่าเครื่องมือนี่มันชื่อว่าอะไรใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรู้จักจะได้ใช้อย่างปลอดภัยนะครับทีนี้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับนอกเหนือจากอ่านฉลากเป็นรู้จักเครื่องมือแล้วนี่จริงๆแล้วเนี่ยหนูยังจะต้องรู้จักวิธีการเตรียมตัวด้วยนะก่อนเข้าห้องแลบต้องแต่งตัวยังไงเข้าไปในห้องแลบเนี่ยห้ามพูดห้ามเล่นห้ามคุยกันยังไง แล้วหลังจากทดลองเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องกำจัดสารเคมียังไงทำความสะอาดยังไงเงี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันในห้องทดลองจริงๆเลยครับเอาไว้ว่ากันในห้องแลบจริงๆเลยมาพูดตรงนี้เนี่ยพูดไปสองไพเบี้ยนะครับไปเจอของจริงเล่นกันจริงๆเลยนะครับเคลียร์กว่าเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเอาไว้แค่นี้เลยนะครับหัวข้อที่1เนี่ยจบแค่นี้เลยนะครับ จบไป1ตอนเนี่ยครับวิชาเคมีนี่ง่ายๆสบายๆไม่มีอะไร แต่ว่าจะเรียนให้มันเก่งเนี่ยมันต้องเรียนไปวาดรูปตามไปอย่างเช่นที่ครูฝึกหนูในตอนนี้นะครับเรียนครับ เรียนแบบโบราณเนี่ยเรียนไปแล้วเอาหนังสือกลับไปอ่านเรียนจนตายก็ไม่เก่งครับ อ่านไปมันก็ไม่ค่อยจะจำก็ต้องใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเน้น2อย่างนะครับ1เน้นเนื้อหาสาระซึ่งก็ไม่มีอะไร2เน้นกระบวนการเรียนต้องเรียนไปจดไปอย่างนี้นะครับ